สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยฝันแม่นครับ FC เนาะฝันดีเพิ่นว่าครับฝันเห็นผีตายโหงครับฝันเห็นผีตายโหงมาบอกเลขครับขับรถมอไซค์ล้มครับผีตายโหงผู้นี้หัวโลนผู้หนึ่ง หัวล้านนะครับหัวโลนบ่มีผมเลยบ่ครับแม่หน่อย
แม่น
หัวโลนแล้วก็อีกผู้หนึ่งผมยาวลากดินไปเลยครับมาสามตัวผีตายโหงครับ มากระโดดขึ้นท้ายรถมอเตอร์ไซค์แม่หน่อยครับไล่จังไดก็บ่หนีไล่จังไดก็บ่หนีครับสิบอกเลข3ตัวจ้าๆเอาไปรวยว่าซั่นงวดวันที่2พฤษภาคมนี้เนาะครับเนาะต้องมาถามแม่หน่อยครับว่าผีตายโหงนี่บอก3ตัวบน2ตัวล่าง เป็นตัวใดเด็ดๆงวดนี้กันแน่ครับไปรับชมกับแม่หน่อยครับ สวัสดีครับแม่หน่อยครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสั
ค่
บ
วัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยครับเฮียนคักขนาดเลยเว้าสู้ฟังหน่อยครับเรื่องราวมันเป็นแนวไหนครับแม่หน่อย
ผีมาสามตัว
ผีมา3ตัวโอ้
แม่นขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจั่งใดมัน มอเตอร์ปอดอยู่ทางหลังสองตัว
ครับ
มอเตอร์ปอดสองตัวมานั่งข้างในตัวหนึ่งบัดนี้
เซาะขี่ซ้อนท้ายมอไซค์แม่หน่อยบ่ครับ
แม่น
อืมครับ
ขี่ไปขี่ไปบอกลงก็บ่ลงไปไสก็บ่ลงบอกบ่ลงก็บ่ลง
ครับ
ไปจั่งใดแล้วรถใหญ่มาสวนบัดนี้
ครับ
มาสวนทางสองคัน
ครับ
เลยล้มบัดนี้
ล้ม
ล้มเลยขาอยู่เบิดเห็นบ่นี่ความฝัน
อืมโอ้ในความฝันน่ะขาหมุนเลย
ในความฝันหมุนเลย
ครับผม
ย่างบ่ได้
ครับ
ขาย่างบ่ขาหักขาหักไปเลย
ขาแม่น้อยนั่นบ่ครับโอ้
แม่นย่างบ่ได้เลย
ครับผม
ไปเท่าใดก็บ่ได้บัดนี้รถขึ้นอีก เอารถขึ้นมาอีกไปมาขึ้นมาอีกบัดนี้ ขึ้นมานำหลังอีกสองตัว
ผีนั่นน่ะ
แม่น ตัวหนึ่งจักไปไสบัดนี้ไป
ปกติ ครับ
ขี่ไปไสก็บ่ไปไปมาก็บ่ไปสองตัวนี่เอารถขึ้นแล้วมันมาอีกขี่นำหลังอีกสองตัวอยู่
อ
มาตดปือดอยู่สองตัว
ม ตอนที่แรกมาสาม
แม่น
บัดที่รถล้มหนีไปตัวหนึ่งเหลือสอง
นี่เหลือสองบัดนี้
ครับผม
ไปไสก็บ่ได้ไป
ไล่จั่งใดก็บ่หนี
ไปไสก็บ่หนีบัดนี้
ผีอิหยังล่ะครับ
จักบ่จัก
ผีประเภทใดครับ
ผมยาวๆ
ผมยาว
ฮอดพู้นฮอดอันกกขี้ดินพู้น
ๆยาวลากดินไปเลย
อืม
แม่นย้ายแล้วลิ้นไปเลย
ผมยาวลากดิน
โอ
แม่น้ ใส่ชุดดำบัดมาสองตัว
ใส่สูทดำ
แม่น
ครับ
มาสองตัว ไปมาสองตัวนี่ไปทางไหนก็บ่ได้ได้นี่ก็บ่หนีเลย
รถล้ม
รถล้มลงบัด
อืม
รถมอเตอร์ไซค์มาสองคันบัดมาสวนทางรถล้มทวนลง
ชนกันอยู่บ่ล่ะ
บ่ชนแหล้ว
อืม
รถต่อมาตั้งแต่อันคำเถิงต่อมาต่อมาต่อมารถมันติด
รถติดรถติดเนาะอืม
แม่นรถติด
ครับ
ไปไสก็บ่ไปไปไสก็บ่ไปบัด
ล้มอยู่หั้นล่ะ
ล้มอยู่หั่นล่ะ
เออ
บาดหูยินหูพอแว่วๆหูยินแต่เสียงอันรถพยาบาลมาเอา
โอ้
เจ้าของน่ะความฝันน่ะ
ครับครับๆๆๆ
ลงไปโรงบาลพู้น
อืม
บาดนี้ลุกสะเดิดขึ้นมาว่าเจ้าของอยู่โรงบาลพู้น
โอ้
บาดจั่งใดแล้วบ่จัก มาอีกมาฮอดบ้านเนี่ยเจ้าฮู้เจ้าของจังความฝัน
อืมจังฮู้เมื่อว่าโอ้ยฝันตัวนี้บ่
เจ้า ความฝัน <laughs> ความฝันบัด
<laughs> เพิ่นบอกเลขตัวใดอยู่บ่แม่น้อย
บอกมันว่าจั่งใดแหละ75 แม่น
75 อืม
บอกเขียน75เอายกมือขึ้น7นิ้ว
7นิ้ว
แม่น บัดนี้ผู้หนึ่งอะ7ผู้หนึ่ง5
อืมเพิ่นยกมือบอกเอา
แม่นอยู่บ่บอกเพิ่นบ่ปาก
ครับ
เพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่ปาก
เพิ่นโอ้เพิ่นยกบอกเอาครับ
แม่น
เพิ่นให้โชคเนาะครับเนาะ
แม่น บัดนี้ผู้ที่สองนั่นว่า1 188
ผู้ที่สองว่า188
188 ผู้ที่สองน่ะ
ฮ้วย อืม ครับ
โคตรเด้อยกขาขึ้นจั่งซี้เลยยกแนมนับขาเด้อ
ครับ
นับหนึ่งตีนนี่ว่าซั่นมันว่า
ครับ
นับไปอะมันนับสองเทื่อโลด
ครับ
จนข้างหนึ่ง8ข้างหนึ่ง8แล้วว่า
ครับ
บัดนี้ผู้หนึ่งน่ะ1ยกมือขึ้น1ว่าซั่น
อืม
แล้วบอก
ก็เป็น188อีกคือเก่า
188อีกคือเก่า
เพิ่นฮ้องบอกก็ 188ยกเท้าขึ้นก็เป็น88กับเลข1
แม่น แม่แม่น
ครับผมอ้าวเพิ่นมาบอกเลขเนาะ
แม่น
ครับผมโอ้คือเหี้ยนแท้
<laughs>
เพิ่นอยากบอกเลขอะนะ
เพิ่นอยากบอกเลข
มันสิบ่
เพิ่นจังบ่ไปไส
แม่นสิแม่นบ่สิแม่น
รู้จักกันอยู่บ่ล่ะครับผีตายโหงผู้นี้เคยเห็นหน้าเห็นตากันบ่
บ่จัก บ่จักบ่เคยเห็น
โอ้แต่
พี่มา รู้จักว่าเจ้าของ ตื่นมามื้อเช้าว่าเจ้าของว่าความฝันเจ้าของ
ก็สิเป็นผีตายโหงแล้วเนาะขี่รถมอไซค์ชนกันเนาะ
แม่นชนกัน
ครับผม
มันบ่เคยขี่ทางหลังสองคนสองตัวเด้
อืม
ผู้หนึ่งผมยาวตกดากขี้ดินพู้น
ทะเบียนรถมอไซค์มีบ่ครับ
บ่ บ่มี
บ่มีเนาะครับเนาะ
บ่
ครับ
คันรถคันนี้ล่ะนี่
โอ้คันจอดอยู่นี่อ๋อบ่แม่นบ่มีมันบ่มีทะเบียน
ขี่แม่นรถคันข้อยพาไป บ่มีทะเบียน
ครับ
ผู้หนึ่งนั่นตัดผมหัวโล้น
โอ้
ผู้หนึ่งน่ะ
ผู้หนึ่งหัวโล้นผู้
อืม
ผู้หนึ่งหัวโล้นผู้หนึ่งยาว
หนึ่งยาว โอ้ครับผม
อืมค่ะ
ครับ
ผู้หนึ่งหัวโล้นผู้หนึ่งยาว
ค่ะ
อายุแม่น้อยจักปีล่ะครับตอนนี้
พ.ศ. 16
พ.ศ. 16เอาอะไรเบิ่งของมีสามดาว
บ่แม่น 50กว่า
พ.ศ. 16
บ่แม่น52 53บ่ จั่งซี้
ครับ อ้าวจดเบิ่ง ไล่เบิ่งก่อนนะครับปัญหาเพราะว่ารถแม่น้อยล้มเด้เนาะครับเนาะ
แม่น
อาจสิมาอายุก็ได้แต่สิ่งสำคัญเพิ่นบอกแล้วล่ะ
52
52ปี ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกแม่น้อยครับ
เบิดแล้วบ่
อันพญานงพญานาคบ่มากัดขากัดแข้งกัดหม้อแองตัวล่ะครับ
บ่บ่มีเลย <laughs> บ่มาเลยไปจั่งใดเด้บ่มาเลยบัดนี้
<laughs>
ปัดโธ่
พญานาคก็บ่มา
เออ
จระเข้ใหญ่มาบ่ครับ
บ่บ่มา
บ่มา
มาแต่ผีตามีสองตัวนี่ล่ะ
ผีตายโหงนี่เนาะ
สามตัวนี่ล่ะ
อ้าวเพิ่นมาบอกเลขดีหลายดีหลาย
ค่ะ
แม่นแม่น
ครับ ครับผมอ้าวสิได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่น้อยครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณ
ค่
ครับ
ค่ะแม่ห
ะ
ครับผมตัวเลขของแม่น้อยครับ
น่อย
FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อเนาะครับเนาะฝันเห็นผีตายโหงตัวครับผู้เทื่อมีแต่ปู่พญานาคและมาหาเนาะแม่น้อยครับผมนี่ครับงวดวันที่2ครับ
แม่น
FC 2พฤษภาคมพศ2568ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ FC 2ตัว 575ครับเลข3ตัว188 188ครับ FC แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับเมื่อนี้ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ